กูนั่งพับเพียบก่อน สวัสดีค่ะ กูนั่งพับเพียบกูเป็นผู้หญิงกุลสตรี เศร้าเจริญสวัสดีค่ะ เศร้าเศร้า มันบ่คือติ พับเพียบก็บ่คือติ ฝนตกน้ำท่วม <laughs> กุลสตรีไทยเนาะ บ่เคยเข้าวัดแต่นั่งพับเพียบ เว้าแห้งหลายดองแดงดุงดิงดองแดง บ้องแบวซะ สวัสดีครับ แบวไปไส เออจักมันไปไส มื้อนั้นมันเข้ามาแต่โตบ่ได้เข้ามามันถามหาอยู่บักนุ่มนิ่มไปไสว่าซั่น ก็เลยว่ามื้อนั้นมันก็ถามหาโตคือกันก็เลยว่าสูสองคนนี่มาบ่ถึกยามกันจักเทื่อซะดอก จ้า สวัสดีคุณแม่ ไม่ได้ทำค่ะ ยกขายกขึ้นทำไมอะพี่ นั่งสมาธิ1 นาที ครบเหรอ รุ่นนี้ต้องล้างไหมครับ มันก็ต้องล้างหมดทุกรุ่นนั่นแหละ ขอบคุณค่ะ แต่ละคนมันดีแน่ๆ เม่นดีๆแน่ นอน 2 นาที ได้ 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 นอน 2 นาที ครบยัง 2 นาที 2 นาที <laughs> นอนสาลาหลับตาแม่นสิ เอาดอกไม้ออก ดอกไม้อยู่ไสวะ ผู้ใดอยากคบนำมึงอยู่นี่ บักหูขี้นี่ กางเกงได้อยู่ หึ กางเกงได้อยู่ เสื้อย่างๆ อะเกยคนละคบ <laughs> ใส่จั่งใดก็ยากนำเนาะสู จั่งใดกูไปใส่กางเกงขายาวนอนได้นี่ รับพรกันทุกคน มา มารับพร เมื่อคืนนี่จักผู้ใดมาทันรับพรบ่วะ